สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าเจอคลิปผมครั้งแรกนะฮะไม่ต้องแปลกใจแล้วก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองฮะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าเก่าหลายๆท่านทุกๆท่านที่ผ่านมานะครับแล้วก็บางทีครับผมมี Facebook ที่เต็นท์นะบางทีเราโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยเราปักหมุดทั่วประเทศเลยครับลูกค้าแล้วบางทีถ้าเกิดลูกค้าสนใจรถท่านไหนน้องๆที่มีผมแล้วก็น้องผมเนี่ยก็ได้ copy link ส่งคลิป YouTube คลิปนี้นะฮะส่งมาให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าเจอคลิปแรกไม่ต้องแปลกใจและตกใจผมเป็นคนรีวิวแบบสไตล์แบบคลิปสดก็คือผมไม่ตัดต่อระหว่างทางแล้วก็ผมถ่าย take เดียวจบนะฮะแล้วก็รถส่วนใหญ่ที่ผมได้มาผมต้องบอกลูกค้าเลยว่าผมแค่ล้างสีดูดฝุ่นครับบางคันนะลูกค้าถ้ามีตำหนิมีรอยขีดรอยสีรอยเบียดรอยอะไรมาผมบอกตามความจริงทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีการเก็บงานให้อะไรให้ผมก็จะแจ้งรายละเอียดตามความจริงกับลูกค้านะฮะเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนแนวบ้างหาซื้อยากมากครับกับ Isuzu นะครับ All New D-Max นะฮะลูกค้าหาซื้อยากจริงๆครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลเทอร์โบนะฮะลูกค้าไม่ค่อยมีขายและที่สำคัญนะฮะคันนี้ลำดับเดียวป้ายแดงรถเข้าศูนย์ตลอดไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองครับลูกค้ารถปี สองพันสิบเก้า นะฮะรถปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะลูกค้าและรถจริงค่อนข้างสวยมากครับต้องบอกเลยว่าราคามือสองลงกระจายเลยนะฮะต่อให้เป็นแบรนด์หลักนะและที่สำคัญคันนี้นะฮะได้เป็นโช้คแต่งตรงรุ่นนะฮะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะจัดทรงลงล้อมาอย่างสวยพร้อมกับล้อแม็กนะฮะล้อแม็กกับยางใหม่เลยนะฮะยางใหม่มากครับลูกค้าเดี๋ยวถ้าลูกค้าหารถรุ่นนี้อยู่ใช้งานเป็นตัว Smart Cab นะฮะเป็นเกียร์ manual นะฮะเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า All New D-Max ปี สิบเก้า ไปดูแบบละเอียดกันเลยครับลูกค้ากับ Isuzu All New D-Max นะฮะคันนี้เป็น Spec Cab นะฮะต้องบอกเลยว่ารถจริงหล่อมากครับรถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนักไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักหน้าหลังท้ายประตูประตูหน้าประตูแคปเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะไม่เคยไฟไหม้สีเดิมโรงงานทั้งคันรถลำดับเดียวป้ายแดงกุญแจสองดอก book service อยู่ครบไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองครับลูกค้าได้รถดีๆสวยๆประวัติสวยๆด้วยนะฮะเวลาผมขายนี่ผมต้องบอกเลยว่ารถทุกคันที่ผมมาผมคัดเป็นอย่างดีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยิ่งถ้าเราได้ประวัติเดิมๆด้วยฮะลูกค้า เวลาลูกค้าไปใช้อะมันสบายใจฮะแล้วรถคันนี้ค่อนข้างใสมากครับสีเดิมโรงงานทั้งคันครับชุดกระจังหน้าแก้มฝากระโปรงต้องบอกเลยว่า แทบจะไม่มีตำหนิฮะคือเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปเลยฮะว่ารถยนต์มือสองเนี่ยมันเป็นยานพาหนะที่วิ่งบนท้องถนนตำหนิมันมีบ้างนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าบางคันมันก็ไม่มีตำหนิเหมือนกันฮะเพราะว่าไม่รู้จะไปชี้ตรงไหนไฟหน้าใสปิ๊งเลยฮะชุดฝากระโปรงต่างๆนะฮะ ชุดกระจังหน้านะครับอันนี้มันเป็นรอยเปื้อนเฉยๆนะเด็กยังไม่ได้ล้างเลยล้างเมื่อวานมั้งรถผมเพิ่งได้มา สองสาม วันนะฮะไม่มีเวลามาถ่ายรีวิวเลยเพราะว่าผมไปปลูกผมมาแล้วก็หมอให้พักนะฮะหมอไม่ให้โดนแดดทุกครับวันนี้ก็ดื้อนะจริงๆเขาให้ผมออกอาทิตย์หน้านู้นนะฮะ ดื้อมานะครับนะฮะแม็กก็ได้เป็นแม็กชุดแต่งมานะครับลูกค้าแล้วก็รวมถึงยางสภาพใหม่มากนะฮะซุ้มล้อหมุดเดิมหมดนะแต่คันนี้ได้เป็นโช้คแต่งมาฮะลูกค้าขับแน่นมากครับข้างในเนี่ยเป็นโช้คแต่งนะลูกค้าต้องมาดูเองนะแต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่โช้คเดิมนะเป็นโช้คแต่งมาผมแถมให้หมดผมไม่แกะออกนะฮะดอกยางนี่คือมาเต็มในหนวดกุ้งยังอยู่เห็นไหมฮะ หนวดกุ้งยังอยู่นะฮะตะเข็บแก้มประตูไม่เคยแกะแม้แต่ด้านเดียวนะครับสีเดิมทั้งหมดนะฮะโลโก้เดิมคิ้วไฟท้ายเดิมนะฮะชุดชายล่างนะครับสติกเกอร์นี่ยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะสติกเกอร์กันแทกนะฮะชุดชายล่างเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะประตูเปิดปิดแน่นมากทุกคลิปผมให้ดูนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยรถปีสิบเก้าปีนี้ปีอะไรสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ารถหกปีอยู่เลยครับลูกค้านะครับสภาพสดมากครับและไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เองนะฮะไมล์น้อยมากในขอบยางประตูนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะไมล์ไร้ตำหนินะฮะกุญแจมีให้ครบสองดอกเหมือนที่บอกครับมี book service อะไรต่างๆครบหมดนะครับชุดแผงจิ้งหรีดสนิทกระจกนะฮะกระจกหน้าเดิมโรงงานไม่เคยเปลี่ยนนะคันนี้กระจกเดิมทุกบานนะครับตะเข็บตัวแคปต่างๆนะฮะ ฝากระโปรงนะครับแล้วก็รวมถึงกระบะหลังไร้ตำหนิครับต้องบอกเลยนะฮะและคันนี้ผมติดฟิล์มให้ใหม่นะฮะพอดีฟิล์มเดิมมันใสไปหน่อยนะครับผมติดให้ใหม่ทั้งคันเลยนะข้างๆรู้สึกจะเป็นหกสิบแม้ข้างหน้าสี่สิบนะฮะเพิ่งติดมาใหม่นะเพิ่งติดวันนี้เองครับลูกค้านะครับ ไร้ตำหนิ ไม่มีตำหนิให้เห็นเลยแล้วรถไม่เคยขนของครับกระบะคือใสเลยนะฮะชุดหลังชุดคัสซีนี่สีพ่นกันสนิมเดิมโรงงานยังอยู่อยู่เลยฮะลูกค้า แม็กนี่จะเป็นตัวลาย เอ ที สามสิบเจ็ด นะฮะเป็นแม็กยอดนิยมเลยครับเป็นแม็กฮิตแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเอาแม็กเดิมนะฮะผมหาให้ได้นะผมบอกก่อนเลยนะแต่ผมขอเก็บแม็กนี้ไว้นะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเอาแม็กนี้คุ้มกว่าครับเพราะว่าแม็กนี้มันแพงอยู่นะฮะแม็กกับยางนะฮะแพงอยู่นะครับผมขายไปงี้เลยไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับรวมถึงแก้มท้ายต่างๆท้ายไม่เคยแกะนะลูกค้าท้ายเดิมหมดนะครับท้ายเดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะและกระบะนี่ดูนะฮะไม่เคยขนของเลยครับลูกค้ากระบะคือใส่ปิ๊งเลยฮะต้องบอกเลยว่าเจ้าของซื้อมาใช้ในออฟฟิศนะครับ ผมเปิดราคาก่อนเดี๋ยวมันจะมืดครับราคา Isuzu All New D-Max ปี สิบเก้า รถมือเดียวป้ายแดงครับลูกค้าแล้วไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองรถเข้าศูนย์ตลอดมีกุญแจสองดอกมีประวัติอยู่ครบนะฮะผมเอาแค่นี้พอนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับลูกค้าจัดได้ สามแสนห้าหมื่น สามแสนหกหมื่น นะฮะจัดได้ท่วมยอดเพราะว่ายอดจัดสูงมากถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดได้ สี่แสนนู่นนะครับผมขายแค่นี้พอนะลูกค้าต้องไวหน่อยนึงนะฮะผมมีแค่คันเดียวนะครับคันนี้เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้เคยเอามาขายแต่หาซื้อรถยากมากครับเจอรถไม่ค่อยสวยและบางทีอ่ะราคามันค่อนข้างแข็งนะบางทีผมซื้อมาแพงกว่าคันนี้อีกนะฮะซื้อมาราคาแพงกว่าที่ผมขายอีกครับตอนนี้ผมขายแค่นี้พอเพราะว่าเป็นรถพรรคพวกผมเองนะครับได้มาพี่เขาไม่ได้ใช้นะฮะแล้วก็ท้ายเดิมหมดนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีนะหมุดหมุดเดิมหมดนะฮะน็อตไม่เคยถูกประแจเลยนะเดิมๆหมดนะครับดูนะฮะไม่มีสนิมนะครับเดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตะเข็บข้างท้ายนะครับเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝาท้ายปิดสนิทมากครับ นะฮะและที่สำคัญเหมือนที่ผมบอกครับต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีนะฮะไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเดี๋ยวก้มให้ดูใต้ท้องนะฮะใต้ท้องยางอะไหล่ชุดแหนบคัสซีเดิมหมดนะครับมีโช้คหน้าที่เป็นโช้คแต่งเปลี่ยนมาใหม่นะฮะ เท่มากครับโลโก้ Isuzu D-Max เดิมนะครับ โลโก้เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ เดิมนะฮะ แก้มสีบางสนิทครับลูกค้า ต้องเรียกว่าเหมือนที่บอกครับไม่รู้จะไปชี้ตำหนิให้เห็นตรงไหนฮะ คันนี้ต้องมาคือสดจริงๆเลยนะฮะสดจริงๆนะฮะก็จะมีชุดแม็กชุดอะไรที่แต่งมาเนาะค่อนข้างที่สภาพสมบูรณ์นะฮะไฟเบรกตรงที่สามนะครับพวกคิ้วหลังคาขอบยางพวกนี้คือไร้ตำหนิคันนี้มีกันสาดฝนแถมให้หมดนะครับติดมาแล้วนะครับขอบประตูสวยหมดนะครับผมเจอตำหนิแล้วครับลูกค้านี่ เหมือนเจ้าของเขาขับไปเบียดอะไรมานะครับสีหลุดไปนิดนึงเดี๋ยวผมแต้มสีแล้วก็ขัดให้นะฮะเดี๋ยวผมทำให้นะฮะเนียนแน่นอนนะครับมีจุดหนึ่งเห็นตำหนิแล้วฮะนะนอกนั้นแก้มซุ้มล้อไม่เคยแกะนะฮะเดิมโรงงานสนิทเลยนะฮะตะเข็บประตูนะฮะเหมือนที่ผมบอกนะลูกค้าบอกเลยว่าถ้ารถไม่ได้เดิมนะครับคันนี้ผมรับประกันงานโครงสร้างตัวถังให้นะถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปรถไม่ได้เดิมคุณเจครับรถเคยชนหน้ามาเคยชนแก้มมาเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนฝากระโปรงมาผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะรับซื้อคืนเต็มจำนวนคันไหนเดิมผมบอกว่าเดิมเลยนะครับ ผมการันตีให้นะเพราะว่าเราขายรถมานานครับลูกค้าแล้วก็บางทีผมเข้าใจบางทีเงินมันหายากครับกว่าลูกค้าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับมันหายากมากครับแล้วก็บางทีเราเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนรถบ่อยครับลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิด smart cab เลยนะ อ๋อลืมแจ้งไปคันนี้เปลี่ยนเป็นจอ Android มาแล้วครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นมานะครับข้างในนี่คือต้องบอกเลยว่าไร้ตำหนิฮะข้างในคือใสแล้วก็ค่อนข้างใหม่มากครับลูกค้านะฮะค่อนข้างใหม่มากนี่ผมเปิดประตูเลยนะฮะเปิด cab ก่อนนะฮะเพราะว่า บางทีแสงมันมืดครับมันมองไม่ค่อยเห็นนะลูกค้าคันนี้เลขไมล์อยู่เท่าไหร่ เจ็ดหมื่นสามพัน ถือว่าน้อยมากแล้วรถมีประวัติศูนย์ Isuzu นะฮะรถเข้าศูนย์ตลอดคอนโซลช่องแอร์ไร้ตำหนิถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กมีสองลูกนะครับจอ Android แถมให้หมดนะฮะไม่แกะเลยออกเป็นจอตรงรุ่นนะครับชุดหัวเกียร์ชุดเบาะเบาะเป็นกำมะหยี่ดูปีกเบาะนะฮะ ไร้ตำหนิครับเรียกงี้นะฮะฝ้าเพดานนะครับไร้ตำหนินะฮะรวมถึงเบาะพรมพื้นขอบยางประตูต่างๆนะฮะรวมถึงแผงประตูข้างหน้าแล้วก็ชุดแผงประตูตัว smart cab นะลูกค้าไม่เคยแกะนะ ไม่เคยแกะแล้วก็ไม่มีตำหนิเลยรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวไม่มีให้เห็นเลยนะฮะเพราะว่ารถใหม่มากครับ ใหม่จริงๆนะฮะ เบาะหลัง cab เดิมทั้งหมดนะฮะ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวน็อตประตูไม่เคยแกะเหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับเดิมสนิทเลยนะลูกค้าเดิมสนิทมากครับ ซื้อไปไม่ต้องทำเลยเลยครับลูกค้าเอาไปขับยาวๆเลยครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าเหมือนที่บอกนะฮะไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับเหมือนที่ผมบอกถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แม็กเดิมเดี๋ยวผมหาให้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวผมหาให้ผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับแต่ผมขอเก็บแม็กนี้ออกนะฮะ แต่แม็กนี้จะแพงกว่า <laughs> แพงกว่าอยู่นะฮะลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อไปผมแนะนำให้เอาแม็กนี้แล้วก็ไปหาซื้อแม็กเดิมมาใส่ดีกว่านะครับ
เป็นล็อก
อืมของเดิมเป็นล้อธรรมดานะครับ นะฮะแผงประตูไร้ตำหนิเหมือนกันนะครับลูกค้านะฮะชุดงานคอนโซลต่างๆนะเหมือนที่ผมบอกครับ ไร้ตำหนินะฮะไม่รู้จะไปชี้ตำหนิเห็นตรงไหนนะฮะเบาะแล้วเบาะไม่เคยซ่อมเลยนะฮะเบาะปีกเดิมหมดนะฮะลูกค้าปีกเดิมกำมะหยี่พรมเดิมทั้งหมดครับแล้วรถจริงขับดีมากครับเครื่องแห้งสนิทและเครื่องยนต์ค่อนข้างฟิตปังเลยฮะ เครื่องยนต์ค่อนข้างฟิตปังนี่ผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดู ขออนุญาตสตาร์ทเลยดีกว่านะเพราะว่า เครื่องเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ที่ให้ขุมพลังค่อนข้างดีมากแล้วก็เป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันมากครับลูกค้าที่สำคัญครับการดูแลรักษาง่ายครับลูกค้าคันนี้ Isuzu นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะ เดิมหมดทุกจุดนะฮะ เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตะเข็บน็อตพวกนี้ไม่เคยถูกประแจเลยนะแผ่นเพจเดิมแก้มข้างนะครับน็อตเดิมเดิมหมดทุกจุดนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับรวมถึงฝากระโปรงหน้านะครับ เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้านะครับ และเครื่องแห้งสนิทนะฮะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องแห้งสนิทครับต้องบอกเลยว่าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับลูกค้าเอาไปใช้แบบยาวๆลากกันยาวๆเลยนะฮะแล้วก็เหมือนที่บอกครับลูกค้าบางทีอ่ะผมผมเข้าใจคือบางทีกว่าเราจะหาเงินได้แล้วเราจะเก็บเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เหมือนที่ผมบอกครับว่าผมรักลูกค้าทุกท่านแล้วก็ผมให้ความมาตรฐานเหมือนกันทั้งหมดครับและรถทุกคันที่เต็นท์ของผมยินดีให้ลองฟรีทุกคันเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละ feeling ออกมาเหมือน Isuzu Toyota Ford Mazda ขับไม่เหมือนกันสักแบบนะลูกค้าการใช้งานนะครับแต่ยอมรับอย่างหนึ่งคือ Isuzu อย่างหนึ่งก็คือว่าเครื่องเขาทนจริงครับแล้วก็อัตราการกินประหยัดน้ำมันเขาค่อนข้างที่จะประหยัดครับแล้วก็อะไหล่เขาค่อนข้างเยอะอันนี้ผมยอมรับเลยแล้วช่างมีทุกตำบลนะฮะช่างมีทุกอำเภอทุกจังหวัดนะฮะการดูแลก็จะค่อนข้างง่ายและได้รถปีใหม่ๆประวัติสวยๆอยู่ด้วยนะครับมันหายากครับผมมีคันเดียวนะลูกค้าก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะขอบคุณครับ